สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็จะมา present ตัวไดร์เป่าผมน้องนุชสุดท้องของ anitech นะคะทำไมถึงเรียกว่าน้องนุชสุดท้อง เพราะว่าเล็กสุดและราคาย่อมเยาสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการพกพาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนาะน้องอย่างที่พี่บอกไปคือ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ปรับได้ สอง ระดับ ซึ่งตัวนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการลมออกจากด้านรอบข้างนี้นะคะทำให้ลมเนี่ยค่อนข้างกระจายออกมาได้องศาที่มันเยอะขึ้นนะคะทำเป็นสีทอง แล้วก็ตัวนี้เราจะเคลือบด้านเอาไว้นะคะมอกก็สามารถตรวจสอบได้นะคะมอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยปึ๊บตัวนี้สายยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบได้ เสียงของน้องเนี่ยแค่ เจ็ดสิบหก เดซิเบลนะคะ ถือว่าเสียงไม่ดังมากนะคะ คุณแม่ก็ขอจบแต่การรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ